สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้า มาพร้อมกับข้าวมันไก่เลยเพื่อนๆ ไม่หลับไม่นอนเลยเพื่อนๆ วันเนี้ย ก็เลย เช้าก็เช้าเลยค่ะ ก็เลยออกมาซื้อข้าวให้แม่นะคะ ก็เลยได้แวะร้านข้าวมันไก่ กินข้าวมันไก่แต่เช้าเลยค่ะเพื่อนๆ นึกอยากกินข้าวมันไก่นะคะ ร้านนี้เราก็มากินเป็นครั้งแรกนะคะ แล้ววันนี้เพื่อนๆ ได้อะไรกินมื้อเช้าเอ่ย วันเสาร์ วันเสาร์วันหยุด มื้อเช้านี้ได้อะไรกินกันจ๊ะ เดี๋ยวเราก็กินเสร็จเข้าบ้านอาบน้ำ ก็จะเตรียมออกไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปหาประสบการณ์ข้างนอกค่ะ กินข้าวมันไก่เสร็จเข้าบ้านนะคะ เอาข้าวให้แม่นะคะ ทำธุระให้เสร็จเรียบร้อย ก็อาบน้ำ แล้วก็ออกไปข้างนอกค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ มาคอยดูนะคะว่าวันนี้เราจะมีคลิปอะไรมาให้เพื่อนๆ ดูบ้างนะคะ รอชมนะคะเพื่อนๆ นี่ วันนี้ก็ชมอันนี้ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ เผื่อใครยังคิดไม่ออกว่าเช้านี้จะกินอะไรดี ข้าวมันไก่ก็ดีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ตอนเช้า ข้าวมันไก่น้ำซุปร้อนๆ นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็สั่งมาพิเศษนะคะ 50 บาท อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ พอนี้กินไปก็ค่อยๆ อิ่มไปค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ หรือว่าเป็นเพราะว่าตื่นเช้า ไม่ใช่สิ ไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนนะเพื่อนๆ นอนไม่หลับนะคะ อันนี้ก็ร้านก็จะอยู่ริมถนนนะคะเพื่อนๆ ที่จริงก็อยู่ริมถนนก็ต้องมีเสียงรถวิ่งเนาะ แต่ไม่ได้ลบเสียงออกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาเปิดทีวีค่ะ ร้านเขาเปิดทีวี เสียงมันเข้า เนี่ย น้ำซุปเขาก็ร้อนๆ เลยค่ะเพื่อนๆ ก็มีเลือดมาให้ชิ้นหนึ่ง น้ำซุปข้าวมันไก่ มีเลือดนะคะ ร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ กินแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆ อร่อยมื้อเช้า ข้าวเขาก็ดีนะคะเพื่อนๆ ดูสีก็อร่อยเลย สีข้าวมันไก่ 50 บาท อิ่มเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆ คอยมาดูนะ มื้อเที่ยงหรือว่ามื้อบ่ายเราจะไปกินอะไร เดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้ออกไปข้างนอกก็จะพยายามถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะคะ ก็ยังไม่มีแพลนเลยว่าจะไปตรงไหนอะไรยังไง ก็หมดแล้วค่ะ ข้าวหนึ่งจาน อิ่มเลยค่ะเพื่อนๆ ลาไปก่อนนะคะ